มือกระเดาเลย
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับช่อง ขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนะครับวันนี้ได้ เป็นสะพานบุญนะครับเอาน้ำมาถวาย หลวงปู่สวงนะครับที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับโดย ความศรัทธาของพี่จงรักนะครับที่ถูกลอตเตอรี่หลายใบนะครับก็วันนี้ได้มาเอาน้ำมาถวายนะครับจำนวนเกือบ สี่สิบแพ็คนะครับนะก็ได้มาถวายเดี๋ยวจะทำพิธีนะครับบอกหลวงปู่จุดธูปเสียง จุดธูปบอกนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ทัศน์จุดธูปเสี่ยงทายด้วยที่นี่ก็ว่าฮานอยแม่นเนาะที่นี่เนาะ จุดแม่นไหม
ครับ
ถวายหลวงปู่แล้วก็จุดฮานอยหน่อย นะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ นี่ฮะ ได้ ลงจากรถมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับรถ วันนี้ก็ มี แอดมินมาครับมาหลายช่องนะครับวันนี้ นะครับมารวม
สี่ช่อง
อ่าสี่ช่อง
สามช่องสี่ช่องนะคะ
อ่าสามช่องสี่ช่อง ก็มี มันนี่ชาแนล
มณีชาแนล
แล้วก็แอนฟิล
สวัสดีค่ะแอนฟิลชาแนลค่ะ
แอนฟิลชาแนลด้วย แล้วก็จะมี
สวัสดีค่ะ นุชชาแนลค่ะ
อานุชาแนลโอ้นะครับ มีแต่คนใจบุญทั้งนั้นเลยครับที่มาวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาขอพรหลวงปู่ด้วยกันนะครับจุดธูปคนละ เอากี่ดอกดี เราธูปมาจุดด้วย
ตามตามเหรอ
อ่า จุดคนละ
นี่นิด นุชเอาทูบไปเลยนิด
สิบเก้าดอกก็ได้เห็นว่าคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเขาจุดสิบเก้าดอก
บอก อ๋อคนละสิบเก้าดอกเลยใช่ไหม
อืมคนละสิบเก้าดอกแบบ จุดเลยครับเอาธูปมาถวายด้วยนะครับไม่ต้องกลัวหมดเพราะว่าทิศพันธ์เอามาบ่อย นะครับ เดือนหนึ่งนี่ก็น่าจะสองรอบนะครับสอง บางทีก็สามรอบนะครับก็มาถวาย
พี่ไข่ตรงนี้
นะมาถวาย
พี่ไข่นู่น
แต่
พี่ไข่
เออ
ไม่เอาอะไร
เอาธูปปีไข่จุดก็ได้ เห็นว่าเอ็นฟิลก็ มีเซนด้านนี้ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
อืมให้เอ็นฟิลจุดก็ได้มีเซน
เมื่อวานเสียดายมากเลยไม่ได้ซื้อ สามตัว
อ่ะขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี่นะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวพาพิทัศน์มา
จุดไปเนี่ย
เดี๋ยวหาเลขก่อน
หาเลขมาคุยเลขด้วยเอา
ทุกคนเลยนะครู
อืมได้ได้ จุดทุกคนนะครับเดี๋ยวเอฟก็จุดเหมือนกัน จุดบอกก่อนแล้วค่อยถ่ายภาพกันเลย
คนละสิบเก้าใช่ไหม
เออ เออ
โอ้วันนี้ก็ธูปเทียนเครื่องดื่มถวายหลวงปู่ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
ถวายที่นี่เลย
มีเรา
แล้วจุดไปให้จุดแล้วก็ตัด
แปด
โอ้ขันห้าขันเตด้วยโอ้พอดีเลย
แปด
สิบเก้า
จ้ะ เก้า เป็นเสียง ทางเหมือนที่บาสิกาดอกได้ เรื่องงานจุดธูปตอนเช้าน่ะมันจะตกตื่นมันบอกว่าจะทุบของมัน
เครื่องดื่มก็พร้อม
ขนาดธูปยังมีไม่เท่ากัน
ปรุงเอาไว้ใช้แล้ว
แล้วภาษาอะไร ดีกว่า
เอาพี่ทัศน์มาจุดธูปบอกแล้วค่อยตัวเลข
รู้เองชาติว่าเอง ไปนำหอมจัง
អត់អត់ត្រេះទេ
เออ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 อย่างนั้นเหรอ
เออเออ
ខុំតិចនេះខាងរបង
เดี๋ยวจะทำจูนมาน้ำหอมทำจูนมา
ไปไปจ้ะ
អ
ไฟแช็กมันฝั่งนี้โอ้โห
អត់តនេះហើយ
ไปทุกเนี่ย
អូខេហើយ
เกิดได้ไหมทางนี้คนมีไฟอ่ะ
អត់ជុំនៅនេះបាទ
มันเก
มันแก
គេ
ต้องมองในลมได้ยังจบ
เป็นเรื่อง
แบบนัดเขาเวลาด้วยอย่างนี้
โอ้หมดแล้ว
ได้เลย
เปียเวนนะเราเราเปียเวนพองโอ้ยพกน้องดื่ม
เชื่อมเอาเถอะ
เป็นไง
จะทำไม่เป็นไร
เป็นไง บอกว่าลืมไม่เอาให้กูตามให้เอง
โอเค โอเค
เกินที่
เยอะ
เชื่อมเอาสิ
ดูปากเสร็จถูกดูเตาเฮ้ย
นี่เป็นไงเอง นี่ไงเราให้ไหนเลยเพิ่ม
มีคนเครียดมีอัพเรียน
เราแค่นั้น เฮ้ย
ได้แล้ว
อืม
เลิกทั้งหมด
ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโต อ่านได้เนาะ นะโมโพธิสัตโตมหากุณโณมหิทธิโกมหาลาโภอหังภูเทมิ
สิทธิอาโภนิรันตรัง
สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ
สิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ
อริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ
อิสวะสติ
วิสวาสติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุเด้อหลวงปู่ลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภ
มหาปันนาสัจ ประสิทธิเม
เอาน้ำมาถวายหลวงปู่เจ้าภาพ น้ำก็คือพี่จงรักเด้อนะครับขอให้ ถูกลอตเตอรี่เด้อรางวัลที่หนึ่งยังไม่ถูกก็ให้ถูกที่หนึ่งอันนี้ถูกแค่รางวัลที่ห้า หลายใบนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลายใบนะครับก็เอาน้ำมาถวายเป็นเจ้าภาพ ทิศพันธ์ก็ได้เป็นสะพานบุญให้เลยเด้อหลวงปู่ก็ให้พร เอฟ ซี ที่ชมอยู่ก็ได้ทุกคนนั่นแหละ ให้สาธุร่วมได้ทุกคนสาธุสาธุ
อืม
หลวงปู่อ่ะ
ถามไปเที่ยวขบวนขบวนขบวน
เปิดไว้ทางนั้น เปิด เปิดทาง
เคยเก็บมันวุ้ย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 
ครับพี่ทัศน์มา
ចង់បានពូយ៉ាងយ៉ាង
มาทางนี้หน่อยเปิดเครื่องดื่มอะไรหลวงปู่หน่อย
ก็เคยเคยกี่เทอมมันรู้อยู่รู้อยู่เด็กจะได้
เราจะตายเราจะเจ้า
บทไม่เป็นก็รู้รู้ยังไม่เข้า
โอเค
ดับไปเลยเจี๊ยบเจี๊ยบมาสิ ดักบาเลิงเลย
ដាក់ក្បាលលើគ្រូនោះ
เ
ផ្ដាច់ជើងវ៉ា
มาจากบ้านจบ
พี เอฟ เอฟ เอที่ลองดูอ่ะ
នោះអា រ៉ាបដាក់ ក្បាលចុះអី
เออเออเออ
อ่ะพี่ทัศน์เปิดเลย
เปิดอะไรไป
เปิดฟางเครื่องดื่มก่อนจุดธูปแต่งทายด้วยฟางเครื่องดื่มเมื่อกี้ถ่ายหลวงปู่
ไปด้วยกัน
อันนี้
ไปกันบ้าง
ตอนกินนั่นนะ
โอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ชมชัดๆแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ
ខាងអត់អត់យីមកខាង
จุดธูปเสียงทายให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะครับ กำลังชมอยู่เนาะทางเพจ
ทางที่เฮอที่เราที่เราต้อง
ช่องคุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจอันนี้ถ่ายทอดสดทางเพจเด้อนะครับคุณผู้ชม
จูบมา